สวัสดีครับ ชาว HR มือโปร ช่วงกลางปีแบบนี้ หลายบริษัทคงเจอคำถามยากนานนะครับ ว่าจะเพิ่มคนหรือลดคนดี วันนี้เรามาคุยกันถึงกลยุทธ์ดีๆ ในการตัดสินใจเรื่องคนให้ปังในช่วงครึ่งปีหลังกันครับ อย่างแรกเลย ข้อมูลสำคัญกว่าความรู้สึกนะครับ ลองดูตัวเลขสำคัญที่เช่น รายได้ที่คาดการณ์ไว้ในอีก 6 เดือนข้างหน้า โปรเจกต์ที่จะเกิดขึ้น และปริมาณงานของแต่ละแผน ถ้าบริษัทมีแผนจะขยายงาน แต่ทีมทำงานหนักจนเหนื่อยล้านั่นแหละครับ สัญญาณว่าต้องเพิ่มคนแล้วอย่าเพิ่งชะลอการรับคนเพียงเพราะสถานการณ์ดูเงียบ โดยไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนมารองรับนะครับ ต่อมาถามตัวเองว่าตำแหน่งไหนที่ต้องการ แทนที่จะถามว่ารับเพิ่มกี่คน เปลี่ยนโฟกัสจากการเพิ่มจำนวนคน มาเป็นการเพิ่มคุณภาพคน มีงานไหนที่ใช้ระบบอัตโนมัติ หรือจ้าง outsource ได้บ้างไหม พนักงานบางคนทำงานหลายอย่างเกินไป จนไม่มีเวลาคิดอะไรใหม่ๆ หรือเปล่า บางครั้งแค่ปรับโครงสร้างทีมก็เพียงพอแล้ว ไม่ต้องรับเพิ่มก็ได้ แต่ถ้าจำเป็นต้องลดคนต้องวางแผนให้รอบคอบ ยิ่งกว่าการรับคนเข้ามาอีกนะครับ การลดคนแบบกะทันหันจะทำลายขวัญกำลังใจของทีม และทำให้คนที่เหลือทำงานหนักเกินไป ถ้าต้องลดคนจริงๆ ต้องสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา วางแผนกระจายงาน และดูแลให้คนที่ยังอยู่รู้สึกมั่นคง ช่วงกลางปีแบบนี้ เป็นเวลาที่ดีสำหรับการปรับเปลี่ยนนะครับ ลองใช้ไตรมาส 3เป็นช่วงทดลองปรับโครงสร้างทีม ทดลองที่ใหม่ๆ ฝึกอบรมพนักงานให้ทำงานได้หลายอย่าง และตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนก่อนปีงบประมาณใหม่ บางครั้งการปรับทีมอาจนำไปสู่การเติบโตอย่างยั่งยืน มากกว่าการรีบรับคนการวางแผนกำลังคน ไม่ใช่แค่งานของ HR นะครับ แต่มันคือกลยุทธ์ทางธุรกิจแชร์วิดีโอนี้ ให้ทีมผู้บริหารของคุณดูแล้ว มาวางแผนการรับคนช่วงกลางปีให้แม่นยำไปด้วยกันนะครับ ใครอยากได้ Workforce Planning Canvas หรือ Template ปรับแผนการคนบ้างครับ ผมมีแบบสำเร็จรูปให้เลย สนใจไหมครับ